ติดตามเฝ้าระวังคุณภาพน้ำ กิจกรรมกำกับดูแลการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด ปีพุทธศักราช 2566 วันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นางสาวนิภา การศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้ นางสาวชยพร ทิพย์ศรีมงคล คงวุฒิ นักวิชาการประมงปฏิบัติการ พร้อมด้วยคณะ ลงพื้นที่อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามและเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุม ฟาร์มเลี้ยงจระเข้น้ำจืด ร่วมกับประมงอำเภอพระพรหม นายสมชาย พานชัย ร่วมลงพื้นที่ให้ความรู้และตรวจวัดคุณภาพน้ำ ตามแผนการดำเนินโครงการบริหารจัดการทรัพยากรประมง กิจกรรมหลักจัดระเบียบการทำประมง กิจกรรมกำกับดูแลการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ณ หมู่ที่ 2 ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยดำเนินการตรวจวัดคุณภาพน้ำได้แก่ อุณหภูมิ ความโปร่งใส ความเค็ม ความเป็นกรดด่าง ความเป็นด่าง ออกซิเจนที่ละลายในน้ำ แอมโมเนียรวม ค่าฟอสฟอรัส ไนไตรท์ และไนเตรต พร้อมทั้งตรวจสุขภาพสัตว์น้ำเบื้องต้นด้วยสายตา รับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาแนะนำด้านการจัดการฟาร์ม คุณภาพน้ำ และโรคสัตว์น้ำ ทั้งนี้ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ